ครับมาดูแนวทางนิเคอินะครับ หลังจากที่ถูกมาทั้งหมด 15 วันติดนะครับ ตั้งแต่วันที่ 9 นะครับ 9 กรกฎาคมนะครับ จนมาถึงสิ้นเดือนนะครับ แล้วก็เท่ากับว่าเดือนกรกฎาคมผิดอยู่แค่วันเดียวนะครับ ผิดวันที่ 8 กรกฎาคมนะครับ ณ วันจันทร์นี้ระบบไม่สามารถจะคำนวณเลขได้นะครับ เพราะว่าเลขปิดวันท้ายสุดมันเป็น 000 ทั้ง 3 ตัวนะครับ ต้องรอวันอังคารนะครับ ต้องบอกขอโทษสมาชิกทุกท่านเลยต้องรอวันอังคารนะครับ พอที่ผมบอกว่า ดีเดย์เข้าไลน์กลุ่มเนื่องจากผมจะไม่สามารถไม่มีเวลาจะให้เลขแล้วนะครับ เพราะว่า ก็คือสัปดาห์หน้ายังให้ต่ออีกสัปดาห์หนึ่งครับ แต่ว่าสัปดาห์ที่ 2 3 4 คือเข้าไปในไลน์กลุ่มนะครับ ก็จะหมายเลข ไลน์ผมก็ตามนี้นะครับ 1234 เดชานะครับ DCH นะครับ แล้วก็หมายเลขบัญชีที่ธนาคารกสิกรนะครับ 067 125 047-8 นะครับ สาขาบ้านบึงชื่อเดชาพรหมเต็มนะครับ จากที่ผมบอกไปว่าก็แบ่งปันกันไปรุ่นครับเดือนละ500 บาทนะครับ แต่เข้าใจครับช่วงนี้มันเป็นผลกระทบจากโควิดนะครับ ก็ได้รับผลกระทบกันไปทุกภาคส่วนไม่มากก็น้อยนะครับ ก็เลยช่วยเหลือแบ่งปันกันไปก็เหลือเดือนละ400 บาทนะครับ ก็ตกสัปดาห์ละ100 บาทนะครับ ส่วนเดือนสิงหาก็มี 3 สัปดาห์นะครับ สัปดาห์ที่ 2 3 4 ก็เดือนสิงหาก็300 บาทนะครับ ก็หมายเลขบัญชี ตามนี้นะครับ300 บาทท่านได้โอนแล้วก็แจ้งสลิปด้วยนะครับ ส่วนสัปดาห์แรกของเดือนสิงหาก็ยังมีเวลามาให้อยู่นะมาให้เลขนะครับแต่ว่าวันจันทร์นี้แค่อีไม่มีนะครับ ก็ต้องไปอังคารพุธพฤหัสแทนนะครับพฤหัสศุกร์นะครับ ก็คือมีแค่ 4 วันนะครับ เพราะว่า เลขนี้ไม่สามารถรันออกมาได้นะครับ ส่วนนิเคอินะครับ ผลย้อนหลังทั้งหมดนะครับ ตอนนี้ นิเคอิก็ผิดอยู่28 วันนะครับ เพราะว่ากรกฎาผิดอยู่วันเดียวนะครับ จีนเลขแบบจำนวนที่6ก็คือผิดอยู่ 20 วันตั้งแต่ต้นปีนะครับ จีนจะผิดน้อยกว่านิเคอินะครับ หุ้นรอบบ่าย2ตัวล่างก็ผิดอยู่ 11 วันนะครับ อันนี้จะผิดน้อยเพราะว่ามี 3 รอบนะครับ แล้วก็คู่ 2 ตัวล่างไต้หวันกับเกาหลีก็ผิดอยู่ 21 วันนะครับ ทีนี้มาดูผลโดยละเอียดก็ได้นะครับ อันนี้คือเมื่อ ผลล่าสุดนะครับ ส่วนย้อนกลับไปคือมันก็จะ คือจากที่ทั้งหมดว่า มันมีผิดอยู่แค่28 วันนี่คือถูกไปเกิน100 วันนะครับ มันก็จะมีช่วงถูก ยาวๆเป็นเรื่องปกตินะครับ แต่ว่าหลุด 2 วันก็มีเกิดขึ้นได้นะครับ มันไม่ใช่ว่าจะต้องถูกยาวๆเป็น 10 วันตลอดนะครับ มันก็จะมีถูกยาวๆเป็นช่วงๆนะครับ ช่วงไหนจะถูกจะสั้นจะยาวนี้ผมตอบมาได้นะครับ มันยังไงก็มีหลุดนะครับ ถึงแม้ว่าจะหลุดไม่เยอะมากนะครับ ใน 7 เดือนผิดอยู่ 28 วันมันก็จะมีหลุดนะครับ วัน 2 วันจะมีแค่ช่วงนี้ครับ เดือนเมษาไม่แน่ใจว่าเป็นผลกระทบจากโควิดหรือเปล่านะครับ จะหลุดอยู่ 3 วัน จีนก็จะหลุดช่วงนี้เหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นผลจริงนะเพราะผมทำไว้รูดกินเงินเจ้ามือนะครับอันนี้เป็นผลจริงนะครับ ยอดที่ผิดมา 28 วันก็คือยอดจริงนะครับ ตามที่ทุกท่านเห็นอยู่แล้วก็ถูกยาวมา 15 วันนะครับ เสียดายที่ว่าวันท้ายสุดเป็นเลขปิด 000 นะครับ ระบบมันไม่สามารถจำลองหรือคำนวณออกมาได้นะครับ ว่า วันจันทร์จะเป็นเลขเท่าไหร่นะครับ ก็เดี๋ยวมาดู เลขวันอังคารแนวทางของวันอังคารนะครับ อีกทีหนึ่งนะครับ